สวัสดีครับที่นี่บ้านสวนฮิมห้วยจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ สี่สิบสาม วัน กับการเลี้ยงปลานิล ปลาดุก และก็ปลาบึก และก็ปลากดเหลืองนะ ในบ่อพลาสติกขนาด สามคูณเจ็ด นะ แล้วก็ลึกประมาณ หนึ่งจุดสี่ เมตรนะครับ วันนี้ก็ ไม่มีฟ้ามีฝนนะ ในช่วงเช้านะครับ ที่บ้านสวน แต่ว่าเย็น ค่ำคืนนี้ก็น่าจะมีฝน มา ตามเวลานะครับ เพราะว่ามันจะตกช่วงนี้นะ <laughs> แล้วก็พายุ ทกสุรีนะครับ ที่ไม่เข้าไทย ตอนนี้ก็ขึ้นฝั่งที่ประเทศจีนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝนก็จะกลับมา หาเรา เพิ่มมากขึ้นนะครับ เพราะว่าตอนนี้ ร่องความกดอากาศต่ำมันก็เลยกำลังที่จะเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะ เดือนสิงหาคมนะครับ จะเป็นเดือนที่ฝนตกชุกที่สุดนะ ของปีนะครับ ของทุกๆปีนะ ตกชุกที่สุดนะครับ ที่เห็นนี่ก็ปลาดุกทั้งนั้นนะครับ ปลานิลก็นิดๆหน่อยๆนะ ปลานิลร้อยกว่าตัวนะครับ ปลาดุกนี่สามร้อย ตัว ปลาบึก ปลาบึกหกตัว แต่เห็นสองสามตัว เห็นสองตัว อืม มันอาจจะอยู่ข้างล่างไม่โผล่ให้เห็นนะครับ เพราะมันจะโผล่
ปลานิลคือตัวก็ปลาดุกคือตัวนี้ล่ะ
อืม โผล่วับ สองเดือนก็น่าจะได้กินแล้ว วันนี้ก็วันที่สี่สิบสาม อืม ปลาดุกตัวโตแล้ว นั่นไงปลาบึกเมื่อกี้
ใช่
ไปแล้ว นะ เห็นไหม เหมือนปลา มันก็เหมือนปลาดุกนี่แหละ แต่ปากหัวจะใหญ่กว่า เดี๋ยวมันจะโผล่ขึ้นมาแป๊บหนึ่งฮะ เมื่อกี้นี่แหละ แล้วมันก็จะพรวดลงไปเหมือนเดิม ปลาดุกทนทาน ไม่ตายง่ายๆนะครับ
อืม
หลังจากที่ตายไปเกือบร้อย ร้อยตัวในวันนั้นจนถึงวันนี้ก็ยังไม่มีปลาตัวไหนตายเพิ่มนะครับ <laughs> ถึงแม้ไม่ได้เปลี่ยนน้ำก็ตามนะ เป็นเพราะอากาศมันร้อนนะครับ ช่วงนั้น ช่วงนี้อากาศเริ่ม เย็นขึ้นมาบ้าง ขึ้นมามากนะครับ เพราะว่ามีฝนตกเรื่อยๆ อืม แล้วก็ นั่นไง เมื่อกี้เห็นปะ
บ่
อยู่ตรงนั้น น่ะ เห็นหัวไหมวะ
แค่เท่านี้น่ะบ่
เออ เมื่อกี้นี่แหละ มันคือปลาบึกนะ นะ
โอ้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 
เห็นแล้วใช่ไหม อ่า นะ อ่า ต้องสังเกตดีๆ นะ เมื่อกี้นี่
เออตัวเมื่อกี้นี่เห็นบ่
อืม นั่นแหละ ตัวโตมาก
สังเกตบ่คือมันจะบ่มีหนวด
อ่า
ว่า
นี่ไง ตัวโตขึ้นมากนะครับ
อืม
ตัวโตขึ้นมาก อืม นั่นก็แปลว่าเราสามารถที่จะเลี้ยงปลาบึกในบ่อพลาสติกได้นะครับ เดี๋ยวมีเวลาค่อยทำบ่อเพิ่มข้างนั้นอีกบ่อหนึ่ง เอาไปเลี้ยงปลาบึกอย่างเดียว ทดลองดูนะ ก็จะได้รู้ว่ามันตัวโตขนาดไหน เวลาที่มันไม่ต้องมาแย่งอาหารกับปลาดุกนะครับ ก็ไปโยนให้ข้างล่างไหม
หือ
ข้างล่างถึงจะมีปลานิลตัวโตนะครับ อันนี้เมื่อเช้าก็ให้อาหารไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ ตอนเย็นนี้ก็ให้อีกรอบหนึ่งไปไปดูข้างล่างนะ สภาพอากาศ ท้องฟ้ามืดครึ้มนะครับ ครึ้มเฉพาะด้านเดียว เย็นนี้ก็จะมีฝน และก็จะมีมาเรื่อยๆ
โอ้ตัวใหญ่อยู่เดะ
อ่าแม่นแล้วมีแต่ตัวโตๆแล้วนี่ นี่ปลานิลนะครับ อืม
โอ
บน้ ตัวละ เกือบโลได้แล้วมั้ง
โลเกิน นี่นี่เบิ่งเบิ่งแถวนี้
อืม
ขุนบู๊ตัวบักใหญ่นึงนั่นน่ะ
อืม เลี้ยงไว้ตั้งแต่ เมษาแล้ว
นี่นี่นี่พวกกานี้
อ่า โน่นครับ
โอ้โห
โน่น
แล้วเดี๋ยววันหยุดนี่ยังเอาไม่เผา
คุณ เดี๋ยวค่อยเอาเบ็ดลองลงดู
เออหรือเอาเบ็ดมาฉีดเบิ่ง
เลี้ยงไว้ตั้งแต่เมษา ไม่ใช่เมษาก่อน ไม่ใช่เมษาด้วย ต้องปีที่แล้วโน่นแหละ เลี้ยงไว้แล้วก็ไม่ได้ดูแลมันนะครับ อาหารก็ไม่ได้ให้นะครับ อ่า แต่ก็คิดว่ามันหมดแล้ว เพราะว่าช่วงเมษาก็ เอาขึ้นมากินด้วยนะ แต่พอฝนมาปุ๊บ ลองโยนอาหารให้มันดูนะครับ ปรากฏว่า เออ ยังเหลือเยอะเลยนะฮะ ตัวโตด้วยนะครับ เลี้ยงตรงนี้ตัวโตรับประกัน เมื่อหลายปีที่แล้วก็ได้ตัวละโลกว่าเกือบสองโลก็มีนะฮะ แต่ก็เลี้ยงเกือบปีนั่นแหละ โอเคนะ วันนี้ก็ บันทึกการเลี้ยงปลาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ เข้ามารับชมกันนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ